ฮัลโหลข้อ 12 นะครับ วัตถุ 0.1 กิโลกรัมและ 0.3 กิโลกรัมติดอยู่กับปลายทั้งสองของโลหะยาว 1 เมตร ดังรูปนะครับ จงหาพลังงานจลน์ของการหมุน ถ้าแท่งโลหะหมุนแกน AB เท่ากับ 10 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ คราวนี้ทำไงเอ่ยนะ ก็มาถึงก็ลองดูนะ พลังงานจลน์ของการหมุนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงไปตรงมามากเลยนะครับ ก็คือหาอะไรครับจากซิกมา EK นะจริงๆก็ EK อย่างเดียวนะ ก็คือพลังงานจลน์เท่ากับ อะไรครับ ทีนี้มันเรื่องของการหมุนเนอะเราก็ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดนึงนะ จากตอนแรกที่มันเป็นเชิงเส้นใช่ไหมครับ คือ1/2 mv กำลัง2ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ1/2 i โอเมก้ากำลัง2ใช่ไหมฮะ ก็ลองแทนค่าดูเลย แต่ว่า i ที่เราไม่ทราบใช่ไหมเราทำไงครับ เราก็บอกว่า i เราสามารถหาได้จากซิกมา mi ri กำลัง2นะครับ i ตั้งแต่1ถึง n อะไรใช่ไหมใช่ไหมข้อนี้ก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็ให้มาทุกอย่างเนอะจากรูปใช่ไหมครับ ให้มวลแล้วก็ให้ระยะห่างนะครับ จากมวลนั้นจนถึงแกนหมุนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงไปตรงมาแล้วก็น่าจะ ไม่ได้บอกไปด้วยเนอะว่า โมเมนต์ความเฉื่อยของระบบนี้เป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็อาจจะให้เราหาจากตรงนี้ด้วยนะครับลองดูกันอย่างเช่น 0.1 กิโลกรัมตรงนี้นะครับ ห่างจากระยะเท่าไหร่ครับจากแกนหมุน 0.25 เมตรใช่ไหมก็ 0.25 ยกกำลัง2ใช่ไหมแล้วก็บวกอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมวล 0.3 กิโลกรัมนะอยู่ห่าง 0.75 เมตรยกกำลัง2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้นะครับคำนวณออกไปก็คือ I ใช่ไหมที่เราจะใช้ตัวนี้ส่วนโอเมก้าก็ตรงตัวเลยเพราะโอเมก้าเขาให้มาแล้วนะครับคือ 10 เรเดียนต่อวินาทีเนอะเพราะฉะนั้นพลังงานจลน์ของเราก็เดี๋ยวแทนค่าเนอะหา I ก่อนได้อะไรเนี่ย นะ 0.1 โหเลขสนุกสนานมากผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น เศษส่วนดูแล้วกันนะเผื่อจะคิดเลขง่ายขึ้นนะครับอย่างนี้ก็เป็น 0.25 ก็เป็น1/4เนอะ แล้วก็ 0.75 เป็น3/4แล้วกันนะครับ1/4 ตรงนี้ยกกำลัง2กลายเป็น1/16 เพราะฉะนั้นกลายเป็นเลยครับ 0.1 คูณ 1 ใช่ไหมก็ ผมเขียนเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะก็คือ 0.1 ส่วนด้วย16นะครับส่วนอันนี้เป็นไงเอ่ยนะครับพอยกกำลัง2ในวงเล็บนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ9/16 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น9คูณ 0.3 เป็นอะไร 2.7 นะครับส่วนด้วย16นะครับก็เป็นเท่าไหร่ครับเหมือนเศษส่วนนี้ก็จะกลายเป็น 2.8 ส่วน 16ไหมนะครับผมก็เอามาแทนทั้งยวบอย่างนี้เลยแล้วกันนะเผื่อเดี๋ยวคิดเลขกันได้เนาะ นะครับแล้วก็คูณโอเมก้าเลยครับ10ยกกำลัง2ใช่ไหมครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมามากเลย10ยกกำลัง2ตรงนี้ก็แทนได้เลยใช่ไหมครับเพราะเป็นหน่วยเรเดียนต่อวินาทีแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรครับก็เป็น100ใช่ไหม100คูณกับ 2.8 ก็กลายเป็น280ใช่ไหมฮะแล้วก็ข้างล่างเป็นเท่าไหร่ครับ32เนาะก็32หารได้เท่าไหร่ครับอันนี้เลขอาจจะไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่นะก็หาร4ดูไหมหาร4ก็ได้4ข้างล่างเป็น8ข้างบนเป็น70หาร2สักทีนึงน่าจะได้นะครับก็คืออะไรครับ35ส่วน4เนอะ35ส่วน4นี่ประมาณเท่าไหร่9กว่าๆไหม นะครับเอ้ยไม่ถึง 9 สิ 8 กว่าๆใช่ไหมครับ ซึ่งก็น่าจะคือ choice ข้อ 1 นั่นเอง ใช่ไหมครับ 8.75 เนอะใช่ไหมนะครับงั้นข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาพลังงานจลน์ของการหมุนนะครับข้อนี้ตรงไปตรงมามากเลยนะครับเขาให้หาพลังงานจลน์ของการหมุนนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้สมการ I เท่ากับ พลังงานจลน์ EK เท่ากับ 1.2 I โอเมก้ากำลัง2นะครับแต่ I อาจจะต้องหามานิดนึงนะว่ามันหายังไงมานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อ 12